สวัสดีครับผมสิงโตปราชญานะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็มาทำภารกิจนะครับผมที่ได้รับมอบหมายต่อมาจากพี่แขนะครับผมซึ่งพี่แขเนี่ยไปไร่เผือกกันมาแล้ว แต่วันนี้เนี่ยสิงห์ได้รับกล่องปรุงความสุขนะครับจาก Grab มาตลาดสดคนไทยครับผมซึ่งข้างในเนี่ยมีวัตถุดิบสดๆมากมายเลยทีเดียวครับผมพร้อมกับเมนูจากทางเชฟป้อมครับซึ่งตอนแรกนะครับที่สิงห์เปิดดูในกล่องเนี่ยก็นึกว่าจะเป็นเมนูของหวานครับเพราะว่ามีเมลอนด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าเออเชฟคงให้ทำเมนูของหวานแน่เลย แต่ปรากฏว่าเชฟป้อมบอกว่าอยากให้มันยากขึ้นไปกว่านี้อีก ซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำพล่ากุ้งเมลอนกันนะครับผม วัตถุดิบหลักๆเนี่ยเมลอนกุ้งอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ครบหมดแล้วครับผมขาดแค่มะนาวอย่างเดียวเลย เราจะขาดมะนาวไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยู่ที่เพชรบุรีนะครับผมมาหาพี่ๆชาวสวนมะนาวไปเก็บมะนาวกันครับผม สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังเช็คมะนาวอยู่เหรอครับผม
ใช่ค่ะ พอดีว่ามีลูกค้าสั่งเข้ามาค่ะ
อืมตอนแรกนึกว่าจะหาพี่จ๊ะไม่เจอแล้วนะครับผม
ค่ะ
พอดีว่ามีเรื่องอยากจะคุยกับพี่จ๊ะหลายเรื่องไปหมดเลยนะครับผม
ค่ะ
ผมว่าเราไปหาที่ยืนคุยกันดีกว่า อันดับแรกเลยผมอยากจะรู้ว่าที่นี่นะครับปลูกมะนาวทั้งหมดกี่ไร่ครับผม
ของพวกเรานะคะจะเป็นเกษตรกรที่มีพื้นที่เล็กๆอะค่ะแล้วก็มารวมตัวกันพื้นที่ทั้งจังหวัดเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบ ไร่ค่ะที่เป็นสวนมะนาวอะค่ะขั้นตอนในการปลูกของเราเนี่ยก็คือจะไม่มีเคมีเลยค่ะ
ช่วงนี้ผลผลิตเป็นไงบ้างครับ หลังจากเจอสถานการณ์โควิดเข้าไปเนี่ยยังส่งออกได้ตามปกติยังขายได้ตามปกติไหมครับ
ถ้าเป็นขายในพื้นที่ก็จะมีผลกระทบนิดนึงค่ะเพราะว่าเรามีการขายที่ตลาดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเด่นของมะนาวเพชรบุรีเนี่ยคืออะไร
จุดเด่นที่แตกต่างจากมะนาวในพื้นที่อื่นๆก็คือของเพชรบุรีเนี่ยเขาจะเปลือกบางน้ำเยอะค่ะแล้วก็ตรงเปลือกเนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่เป็นเฉพาะอะค่ะจะหอมแรงมากจะสดชื่นค่ะเป็นอโรมานิดๆเนี่ยค่ะ
อืม ครับผมตอนนี้ก็อยากให้พี่จ๊ะเนี่ยพาทัวร์หน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าอยากจะเก็บมะนาวคุณภาพเพื่อไปทำพล่ากุ้งเมลอนครับผม
อ๋อได้เลยค่ะ
รบกวนด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้มะนาวสดๆจากสวนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเมนูพล่ากุ้งเมลอนกันซึ่งสูตรเนี่ยส่งตรงมาจากเชฟป้อมเลยนะครับผม สิงห์ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าสิงห์เป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นทำอาหารไม่เก่งเลยก็คือทำอะไรก็ไหม้หมดนะครับเพราะฉะนั้นสิงห์เนี่ยได้มอบสูตรของเชฟป้อมเนี่ยให้พี่จ๊ะไปศึกษาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้สิงห์เป็นแค่ลูกมือพี่จ๊ะอย่างเดียวพี่จ๊ะจำวิธีการทำได้ใช่ไหมครับ
ได้ น่าจะได้นะ <laughs>
น่าจะได้ โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
อันดับแรกนะคะ เราก็มีกุ้งสดมาเราก็ลวกกุ้งก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวลวกกุ้งแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ระหว่างที่รอรอกุ้งสุกนะคะ เราก็ มาทำน้ำยำกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่กุ้งค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะใส่ อันนี้ เมลอนเป็นลำดับสุดท้าย
อ๋อเราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะได้ทานง่าย
มั่นใจฝีมือการปรุงหรือเปล่าพี่จ๊ะ
ไม่มั่นใจ อร่อยเฉย
อร่อยอร่อยครับอร่อยครับ
แล้วก็ หอมมะนาวค่ะ แล้วก็ หอมเครื่องเทศ หอมพวกสมุนไพร
มาถึงขั้นตอนที่สิ่งถนัดที่สุด ตกแต่งจาน ครับผมสำหรับเมนูพล่ากุ้งเมลอนวันนี้นะครับผมก็อร่อยมากๆเลย แล้วก็เราก็กังวลกันอยู่สองคนว่าจะออกมาอร่อยไหมแต่ปรากฏว่าอร่อยมากๆนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จ๊ามากๆเลยนะครับผมที่
ค่ะ ยินดีค่ะ
พาทัวร์สวนมะนาวนะครับผมแล้วก็เก็บมะนาวสดๆมาทำพล่ากุ้งเมลอนวันนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจเมนูอื่นๆนะครับผมจากเชฟป้อมเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Grab Thailand นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจมะนาวสดๆจากสวนแบบนี้นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ทาง Grab มาตลาดสดคนไทยครับ และก็นอกจากมะนาวแล้วนะครับผมยังมีผักสดอื่นๆอีกมากมายที่ให้คุณไปเลือกสรรทำกับข้าวได้เลยครับ ยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวสิงห์ขอเอากล่องปรุงความสุข แล้วก็พล่ากุ้งเมลอนที่เราทำกันสองคนนะครับผมไปฝากพี่แขแล้วก็เชฟป้อมก่อนนะครับผม อ่า รับรองเลยว่าพี่แขกับเชฟป้อมต้องชอบบ๊ายบายครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ น้องสิงโตเนี่ยมาเที่ยวหากันที่ไร่นะคะ มาดูตั้งแต่วิธีการปลูกนะคะ วิธีการเก็บมะนาวนะคะ แล้วก็ได้มาทำ เมนูนะคะจากมะนาวของเรานะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะว่าท่านใดนะคะ สนใจนะคะอยากทาน มะนาวที่อร่อยนะคะ แล้วก็ปลอดสารเคมีให้นึกถึงพวกเรานะคะ มะนาวจากเพชรบุรีนะคะ เป็นมะนาวที่เปลือกบางนะคะ น้ำเยอะนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ สามารถอุดหนุนพวกเราได้นะคะ ที่ Grab Mart ตลาดสดคนไทย ขอฝากด้วยนะคะ
ดีใจมากครับ เพราะว่าคือปกติเวลาเราจะทานอะไรสักอย่างหนึ่งอาหารอะไรสักอย่างเนี่ยเราไม่เคยรู้หรอกว่าวัตถุดิบอะมาจากไหนอะไรยังไง แล้วก็มีขั้นตอนกว่าจะมาถึงเรายังไงนะครับผม แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยด้วยว่า กว่าจะปลูกมะนาวได้แต่ละต้นจนเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เนี่ยมันต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปี การดูแลรักษาก็ยากอะไรเงี้ยครับผมกว่าจะเก็บมะนาวได้ลูกหนึ่งอะเขาต้องดูจากสังเกตจากสีมะนาวจากความแข็งความนิ่มของเปลือกมะนาวอะไรเงี้ยครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมเป็นความรู้ใหม่มากสนุกสนุกมากๆ เพราะว่า ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า ตัวเองจะเป็นลูกมือในการทำอาหารแล้วพอได้มานั่งชิมเองแล้วจะอร่อยขนาดนี้ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับผมไม่ได้อวยฝีมือตัวเอง <laughs> ขอฝากนะครับผมก็ช่วยอุดหนุนเกษตรกรไทยกันด้วยนะครับผมสามารถซื้อมะนาวจากสวนที่เพชรบุรีแบบนี้ได้ผ่าน Grab มาตลาดสดคนไทยครับผม อ้วบอ้วบอ้วบ แดงแต่มันเป็นสีม่วงนะครับ
<laughs> เขาน่าจะเรียกหอมม่วงเนาะ
อ๋อใส่หมดเลยเหรอครับ
ค่ะใส่หมดเลยเพราะว่ายำหรือว่าผ้าที่อร่อยเนี่ยเครื่องต้องถึงค่ะ
ใส่ไปสิ่งก็เขี่ยออกอยู่ดี
<laughs>